Don't run off.
Stun ไปครับดับเบิลเอทสับยับต่อฮะ first blood มาฮะ MG ทัดรอบนี้เหมือนจะโมโหฮะ ก็เลยกดไป2 kill จริงๆมันฮีโร่มันกดดันได้เรื่อยๆฮะแก้ทางอะไรไปนะครับ แต่ตอนนี้ทิ้งเลนครับมาสล็อตต้องยอมรับกับความเจ็บปวดวอลคลายเดินเข้าใส่ครับมีเกราะกันอยู่แล้วนะฮะ เพิ่ม max กันไป tank tower สบายครับส่วนบนนี้ก็บวกกันแบบไม่หยุดนะเดี๋ยวว่ามาครับมา offlane นะรีโซแนนปาดไปก่อนบล็อก physical damage ฮะ คุกกี้ครับผม เข้ามาสแคตเตอร์ริวเชเดอร์เจาะเกาะแตกตบอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับดิวแนกจัดการได้เนวมายส่วนซีซี่ผมลากแจ็คกี้เข้าไปใน tower ฮะ ละลายเหมือนกันส่วนคิวครับเอนชันเดตไม่รอดแล้วนี้เปียเลตเข้ามาคืนใส่นัทแสบ เปิดไปครับกอดสเตนครับ stun นะฮะ Storm Hammer stomp อีกทีนะครับโบกหน้าสั่น โบกหน้าสั่นโบกหน้าสั่นพัดหายพัดหายเลยฮะ สแตมพีนะผมไล่ตรงกลางครับยกเทเลกซีดมา stomp โบกหน้าสั่น ลีโอแนกตายครับ แรมแนนครับไล่บทซิลิงเชนจับล็อกไปฮะใส่นัทธาแสบ คุยยังย้ำต่อ เกลลิงสปีครับ ดีซิมเลตครับอีเทอร์ดึงมาย้ำต่อมาสล็อตครับแตกพ่ายครับ คิลลิงสปีครับอันโนก็ฟิเลตดิฟิเลตกดอินวอเกอร์อยู่นะบอลดับเบิลกิเสร็จครับหมับค่อยใส่ทาแซมครับตายไปอีกหนึ่งสกอร์เป็น6-7ครับเงินดับอยู่ 1K ครับ ริวเชเดอร์จอผมจับยกเทเลกระสีมาก๊อปปี้สกิลไปเป็นเรื่องริวเชเดอร์เหมือนกันเจาะคืนแต่เกือบตายครับริโอแนก เข้ามาครับหมีแดงสแมัชกันซะหน่อยครับแล้วก็ถอยกลับอีกทีเคียว map control ไปนิดๆนะ MG Trust ในด้านล่าง คุณรู้กันไปก่อนครับเนวมาจะออกเป็นเดโซเลเตอร์บิลแล้วฮุสซ้ำเหยียบมาดับเบิลเอทปาดฮะถ้าแซมสต็อปกับผมโยกหลบไปง่ายๆครับแล้วก็ เพียงเน้นๆแซบไปหนึ่งทีครับ สไลด์เฟสครับผมเก็บไปแล้วฮะเมเกอร์คิวของนั่นฟิเลตฮะ ขึ้นมาไล่หรือเปล่าฟิเลตแล้วก็เลียวแนกสต็อป EMP ยกเทเลกรซิสไปผมกระโดดขึ้นคลิปหนีไปได้ครับแล้วก็รีเลื่อนมา ค่อยๆ regen กันไปนะ ยังไงก็ drop ลงมาโบกใส่ได้ซีซี่ครับเรียบร้อยแล้วโรสครับไม่รอดเหมือนกัน warp กับนี้อันโนแซบไปทีแล้วก็คุกกี้ต่อทาแซบเดินสวนริวเชเดอร์เจาะหน้าครับเอลเดอร์ไททันตายต่อด้วยเนเวอร์ไมล์เนเวอร์ไมล์แอสตอไปหนึ่งทีเปิดร่างเรดควรแล้วก็นี่ก็ดิซิมิเลตออกไปครับวอยสปีดครับได้เฟดบูทมาจนมากครับวอยสปีด ซิลิเชนไปครับ ทอร์นาโดปาดมาบอลวิ่งเสร็จใส่ด้วยโลเซ่ โลเซ่ว่าไงครับดับเบิลเอสับหน้าไปเรียบร้อย โดดบอลดับเบิลกิเซตครับแบบลูกกลมๆหลุนๆไปฮะ และเปียเลตครับอิลูชันลูนแอคทีฟแซฟไปหนึ่งทีครับดับเบิลเอปาดยาวต่อครับทางด้านฝั่งรูบิกล่วงไปอันโน อันโนพยายามจะโหหิ้วครับผมไม่ไหวครับ เรียบร้อย double kill ของแจ็คกี้ฮะ เนโมไมตายครับ สกอร์เป็น8-16อันโนนี่ก็เฟดบูครับ โหมาจะเอตัวเอง สตอมครับทางด้านแจ็คกี้โยกหลอกก็ตีนั่นทาแซมฮะ ทาแซมวาร์ปแล้วครับไม่มีคอนตันเนี่ยนะใน timing นี้มันโหดเกินไป กำลังจะขึ้นไปนั้นแซงเยชาครับไลซิลเลอร์ครับส่วนสเวนตอนนี้มีเอ็กโคเซเบอร์เร่งฟาเปิดเซอร์เอ็กโคเซเบอร์ก๊อปปี้สกิลไปเป็นฮูปสตอม ซิลิเชนล็อกแล้วฮูปสตอมมานี่ทอร์นาโดปาด2เรียวเชเดอร์จอกกรอครับสตันเปิดสตอมแฮมเมอร์ EMP ระเบิดใส่มาสล็อตมานาบทไอซ์วอลกักนั่นเปียเลตไว้เจอเออร์สปิเตอร์ไปบอลทำให้เสร็จใส่เต็มสเวนสเวนตายแรมนั้นถอยออกมาสตอมเหยียบหลับไม่โดนใคร แล้วก็ริสนันเคลียร์คืนไปก่อนครับทางด้าน DM แรมนั้นก็มาเซเล็กเชนหนึ่งจับล้อมต่อระหว่างไอซ์วอลวอลทำให้คิดเสร็จอีกที อีบิตันควีใส่แล้วโลเซ่ไปเออร์สปิเตอร์มาจับรวบตึงไม่โดนใคร ทาแซมติดอยู่ในกลางโดนส่วนด้านหลังนี้มาสล็อตตัดทางด้านโลเซ่ไปแล้ว และทาแซมก็โดนโอบล้อมมาต่อแจ็คกี้โดนอีเทอร์ดึงก็สเตนตีหน้าไป ตีหน้าสั่นฟันกับบันโฮกแต่มีฮุบสต็อปเหยียบ2มาตีใส่นั่นสเวนสเวนตายอันสต็อปเอเบิลของแจ็คกี้ตีต่อที่เนโบไมยังไงดีครับแอสตัลเซปาดมาสล็อตและอีเทอร์ดึงมาสล็อตตายไม่รอดบอลแรกกับเนโบไมครับบอยสปีดล่วงหล่นกันไปรูบิกก็ตายไปอีกหนึ่งครับเปียเลตจัดการด้านหลังนี้ทาแซมครับเลียวแนกตีไปโบกใส่นั่นเลียวแนกเลียวแนกโดนโบกทีตายครับแต่ว่าเปียเลตบอกช่วยเซฟไม่ได้หมุนสปินไหลลาวมาต่อไม่รอด double kill ครับทีมไว้กันเลยทีเดียวฮะทางด้าน DM MG ทัดเงินห่างไป 7K ค่าไป 25 kill สันสไตล์เปิดมาไม่โดนเลียวแนกครับ คราดไปนิดหน่อยเผาตูดกันไป โอ้โหเป๊ปซี่เจมา10 ดาวถูกใจติป ดิวเชเดอร์จ่อกันไปครับโรซานอร่อยแน่แซบนัว
ชอบชอบ
เอาสวอนหลังนี้ครับมองเห็นครับเข้าๆออกๆกันอยู่นิดนึงครับได้กลิ่นนะครับกลิ่นแห่งความตายสโมกมาสโมกแตก นำร่องเคยไปแรมนั้นก็มาไซเลนหนึ่งทีครับแล้วก็ตบแบบเน้นๆตบคว่ำไปสปินไร้ราวอีกครั้งทาแซม พอทำให้เสร็จพุชด้านบนครับกะว่าจะย้ำดาเมจส่วนนั้นสเวนยังไม่โผล่เข้าย้ำโรชานต่ออยู่ที่ MG Trust ฮุบสตรอมเหยียบมาบอกแรมนั้นเข้าย้ำต่ออีกครั้งก็ใส่เนเวอร์ไมใส่โคนแต่ด้วยสแตมพีดเปิดมาดับเบิลเอทครับแล้วก็เคาะหัวเน้นรอปล่อยตัวแตกตายเป็นเรียบร้อยเมกาคิวสตรีกมาเลยทีเดียวเฟียเรต ยกเทเลกันซีดมาในวันนี้ครับสตอมอัดลงไว้ครับ เยี่ยมพรีครับผมระเบิดใส่หน้ามาซารอส เรมแนนปาดเข้ามา ยังไงครับผม ฝั่งด้านนี้หยอดมอตราเมอร์คิดเสร็จเข้าไปครับสแตมปรีดครับผมที่ก๊อปปี้มาครับไล่บทยับต่อไซนเปียเลตอาจจะเสียชีวิตไปผมให้เงินมา516โกแล้วอันโนก็ตายหมดสเวนคว้าไปก่อนสต็อปรับลงไว้ไล่4เลยทีเดียวฮะนะฮะไปถึงไล่4ตัวผมไม่ใช่ไล่4อย่างนั้นนะลีโอแนกครับถอยมาดรอปลงมาตบกับแจ็คกี้ใส่ด้านทาแซบ monster kill ของแจ็คกี้ monster kill streak แล้วอีกหนึ่งตัวผมจะเป็น godlike ครับขอแซบตัวกันซะหน่อยบิยอน godlike แถมมาอีกหนึ่งหรือเปล่าตบไปที่ซีซี่ผม GG คอผมสู้ไม่ไหวฉันหลอกขอลาก่อน 24 นาทีจบเกมแบ่งแต้มกันไปฮะมอติเวตทรัสเกมมิ่งครับ victory เสมอกัน 1-1 ไม่มี 2-0 ให้กับนั่นเดียม